เบิ่งต้นพวงมาลัยป้าเดือนออกดอกไวไวคือดอกคักแท้น้องนะ กำลังเริ่มสิออกดอก อันนั้นออกแล้ว อืมออกไวเนาะ บ่ทันได้ไถเลยออกแล้ว คันมันต้นอวบๆออกดอกมันค่อยสิงามเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ต้นน้อยๆนั่นก็ออกดอก โอ้ยคือดอกเลยเนาะนี่เนาะ ออกดอกไวแท้ ธรรมดามันต้องต้นใหญ่กว่านี้ค่อยออกดอกเนาะโอ้ยออกดอกไวไหม นี่นะ ออกดอกแล้วธรรมดามันสิใหญ่กว่านี้เนาะค่ะเนาะ อืมออกดอกน้อยๆพอจ่ออยู่ ดอกเลยบ่งามปานใดตอนนั้นมันเป็นดอกงามงาม ดอกใหญ่ๆคันมันอวบมันดอกใหญ่ใหญ่ดอกคือพวงมาลัยนี่ล่ะงามคือหยังนี่ เป็นดอกออกช่องามคือหยังนี่ เออคือออกไวแต่น้อนี่เนาะ อันนี้ต้นนั้น สนใบด่างป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ สนใบด่างอันนี้ด่างคักคักสนนั่น ป้าเดือนไปขอเขาเจ้ามาปลูก อันนี้ด่างด่างคักด่างเนี่ย ใบลายคือหยังฮะละอันเหลียงโอ้ นี่คือกันสนใบด่าง นี่ก็ต้นพวงมาลัยกำลังงาม อืมคือออกดอกไวแต่ต้นพวงมาลัย เบิ่งดูต้นพวงมาลัยป้าเดือนคือออกดอกไวแต่ งามงามแต่ว่าออกชุดนี้แล้ว พอมันใหญ่ขึ้นมาอีกมันสิออก ยามนั้นก็สิดอกงามงามเนาะค่ะเนาะดอกเป็นพวงมาลัยคือป้าเดือนเคยถ่ายลง YouTube เนาะ ถ่ายลงให้เบิ่งคลิปหนึ่งคือคือพวงมาลัยป้าเดือนก็เลยเอิ้นมันดอกพวงมาลัย จักต้นมันชื่ออิหยังแท้บุป้าเดือนก็เลย เห็นดอกมันคือพวงมาลัยก็เลย เอิ้นตาม ตามดอกเนาะค่ะเนาะตามชื่อ มันจั่งค่อยถูกมันคือพวงมาลัยจั่งสิไปเอิ้นต้นอิหยัง อืมออกดอกไว อันนั้นออกแต่น้ำใดบ่บ่ทันได้ดอกบ่ทันบานเนี่ยต้นน้อยๆหนึ่ง เอาไว้มันช่อใหญ่ๆบัดนี้สิอัปเดตมาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ต้นใหญ่คัก ต้นใหญ่คักคักจั่งค่อยสินั่นดอกค่อยสิงามอันนี้มันออกดอกมันดอซื่อๆดอก ออกดอกฟางออกดอกดอซื่อเนาะค่ะเนาะมันเป็นดอ เนาะก้มหลังก็เจ็บแอว นี่ต้นแสงเงินแสงทองเพิ่นงามงามงามนี่ก็ต้นเฟิร์นป้าเดือนงามคักเฟิร์นอันป้าเดือนสิให้เบิ่งบอนสีป้าเดือนเด้อนี่บอนสีป้าเดือนกำลังออกดอกโอ้กำลังออกยอดโพดีคือหยังนี่นะกำลังออกอันปลูกบอนสีป้าเดือนที่ที่แรกลองปลูกลึกมันบ่ค่อยเกิดดีปานใดเนาะค่ะเนาะมันปงยอดออกมายากก็เลยลองปักตื้นๆลองเบิ่งนี่ป้าเดือนปักตื้นๆนึงเด้นี่ที่ผ่าหัวออกมาปักตื้นๆปักตื้นๆปรากฏว่าเกิดไวๆเบิ่งนะเกิดดีๆนะหน่อใหญ่ส่ำติเห็นบ่ป้าเดือนปักตื้นป้าเดือนปักบ่นั่นอันนี้หัวผ่ามาเด้นี่ป้าเดือนก็เลยอัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้หัวป้าเดือนผ่ามาผ่ามาก็เลยเอามาลงนั่นหน่อหนึ่งกำลังสิเกิดอยู่ฝั่งพุ่นนั่นอีกหน่อหนึ่งกำลังสิเกิดโผล่ขึ้นมาเห็นพ่อมิดแมวนี่เกิดโผล่มาสองหน่อแล้วหน่อที่สามอยู่ทางไหนหน่อหนึ่งเนาะป้าเดือนปลูกไว้หลายหน่อเดี๋ยวมันเกิดมาป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะมีอีกกระถางหนึ่งอันนี้ก็กำลังโผล่หน่อออกมานี่นี่หน่อนี่หน่อคันเราปลูกตื้นๆมันจั่งค่อยโผล่ง่ายเนาะค่ะเนาะปลูกตื้นๆโผล่ง่ายคือป้าเดือนปลูกอันนี้นะอันนี้ก็โผล่ง่ายนี่แตกออกมาแล้วเป็นกอแตกออกมาเยอะเลยแตกออกมาหลายนี่คันเราปลูกตื้นๆจั่งซี้มันใหญ่ไวๆอันนี้ก็คือกันพุ่นน่ะแตกหน่อออกมาอีกแล้วเพิ่มเพิ่มหน่อมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือกันแตกหน่อมาอีกแล้วเพิ่มหน่อมาให้ป้าเดือนตั้งหลายเลยเกิดคักอวบคักอืมแล้วก็ออกหน่อออกหน่อมาหลายแล้วคันเราปลูกเลิกมันนั่นหน่อมันบ่ค่อยนั่นเนาะคันเราปลูกตื้นจั่งซี้ขยายหน่อไวๆคราวเดียวก็ขยายหน่อเป็นคือกันกับบอนนาให้หุ่นไหลไหลออกมาอันนี้ไหลไหลมันเขาเอิ้นไหลคือไหลมันโผล่ออกมาแล้วมันก็เป็นยอดเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็บ่เคยทดลองจักเทื่อตั้งแต่พัดเขาเจ้าว่ามีบอนสีนี่ล่ะป้าเดือนก็เลยพอดีเขาให้มาก็ได้ลองขยายลองเบิ่งขยายลองเบิ่งก็ได้ผลอยู่ฝนตกฝนตกแรงป้าเดือนนั่นบอนป้าเดือนซ้ำเบิดเลย ซ้ำเบิดบอน แต่ก็งามอยู่ดอกซ้ำก็งามอยู่ มันนั่นนั่นฝนตกพักเนาะตกแน่เนาะค่ะเนาะตกลงมาเปปะเปปะคือกันกับบอนนาเฮาน่ะฝนตกมา เวลามันก็ซ้ำซอกน้ำก็ขังใบบอน ฝนตกมาค่ะ บอนงาม อันนั้นหน่อบักใหญ่เลยพุ่นน่ะของป้าเดือน ให้เบิ่งบอนเนาะค่ะเนาะ ต้นอันนี้ก็บ่ทันได้เอาไปปลูก ให้ป้าเดือนได้ไปให้ลพบุรีป้าเดือนสิเอาไปปักไว้อยู่ อันนี้เป็นมัน เบิ่งในหน่อบักใหญ่หน่อใหญ่อวบอวบพุ่นน่ะ โอ้อยู่หน่อบักใหญ่คัก มันมีสองหน่อกำลังเกิดมาพูนอีกหน่อหนึ่งโอ้สามหน่อพุ่นตัวนี้ ที่ป้าเดือนนั่นผ่าบอนเสียบไว้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนได้อัปเดตมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ป้าเดือนสิให้เบิ่งอั่นดอกพวงมาลัยมันดอก มันเลยเกิดไว มันออกดอกตรงนั้น ต้นบ่ใหญ่ปานใดมันดอกหลายมันเลยอั่นออกดอกให้ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อมากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนขอบคุณหลายๆให้กินบ่บกจกบ่ลง ทำมาค้าขึ้น เสียงนกฮ้องจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ป้าเดือนก็สิจบไปตอนนี้เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะให้เบิ่งใกล้ๆดอกพวงมาลัยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนไปช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองเบิดซุคน สวัสดีค่ะติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ